สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เสียงกระซิบของวิญญาณ รายการที่เราจะมานั่งเมาส์มานั่งเล่าเรื่องผีแบบไทยๆ ที่ทั้งหลอน ทั้งลึก ทั้งชวนให้ขนหัวลุกกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมต้นครับ
แล้วก็ฝนค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่บรรยากาศชวนขนลุก ที่วันนี้ขอเตือนเลยว่า ใครฟังตอนกลางคืน ขอให้เปิดไฟไว้บ้างนะคะ เพราะเรื่องที่เราจะพูดถึงในวันนี้ ไม่ได้แค่เรื่องผี แต่เกี่ยวกับวัด กับบทสวด กับความลับที่ซ่อนอยู่ใต้ฐานพระ
ใช่ครับคุณผู้ฟัง เรื่องนี้มีชื่อว่าสวดส่งคน แต่ไม่ใช่คน เป็นเรื่องราวสุดหลอนเกี่ยวกับวัดแห่งหนึ่งในป่าลึก ที่ทุกคืนจะมีการสวดศพ ทั้งที่ไม่มีศพอยู่ในโลง และมันก็ไม่ได้เป็นแค่พิธีกรรมธรรมดา แต่มันเป็นวังวนที่ใครก็ตามที่เข้าไปพัวพันจะไม่มีทางกลับออกมาเหมือนเดิม
ฟังแค่ชื่อเรื่องก็รู้เลยว่าไม่ธรรมดาเนาะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องผีโผล่มาหลอกตุ้งแช่ แต่เป็นผีที่วนเวียนซ้ำๆ เป็นพิธีกรรมที่คนในวัดเองยังไม่กล้าเลิกทำ และยิ่งมีคนเข้าไปสืบ ยิ่งดึงเขาเข้าไปในวังวนแบบไม่มีทางออก
ใช่เลย แล้วตัวละครหลักของเราก็คือช่างภาพหนุ่มกับผู้ช่วยสาว ที่เดินทางไปถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับพิธีกรรมแปลกๆในวัดบ้านนาสิงห์ซึ่งอยู่ห่างไกลผู้คนมาก แล้วคิดดูนะครับว่าถ้าอยู่ๆไปพบว่าวัดนี้จัดงานศพทุกคืน ทั้งที่ไม่มีใครตาย และโลงศพก็ไม่มีศพอยู่ข้างในเลย
แล้วคนในวัดก็ยังสวดมนต์เหมือนทุกอย่างปกติ แต่พออยู่ไปนานเข้า ทั้งสองคนก็เริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล รู้สึกเหมือนกำลังถูกจับจ้อง และที่สำคัญเหมือนบทสวดนั่น มันเริ่มตามหลอกพวกเขาแม้แต่ตอนที่ออกจากวัดแล้วด้วย
คือความน่ากลัวของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่ผีโผล่มาให้เห็นแค่แวบๆ แต่มันอยู่ที่ความรู้สึกว่าเรากำลังเป็นส่วนหนึ่งของพิธีที่ไม่มีวันจบ บทสวดที่ไม่มีใครรู้ว่ากำลังสวดให้ใคร หรือบางทีอาจจะสวดให้เราเอง
ขนลุกเลย แล้วฝนชอบมากที่เรื่องนี้มันไม่ใช่แนวผีที่โดนปลดปล่อยหรือได้รับอโหสิกรรม แต่มันคือการกักขัง การจงใจทำให้บางอย่างไม่ไปไหน โดยใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือ
แล้วแต่ละตอนของเรื่องนี้ก็จะค่อยๆ เปิดเผยว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด ทำไมต้องสวดทุกคืน ใครกันแน่ที่อยู่ในโลง แล้วมันไม่ได้จบแค่นั้นเพราะสุดท้าย ตัวเอกเองก็ค่อยๆ กลายเป็นส่วนหนึ่งของวังวนนี้โดยไม่รู้ตัวด้วย
แล้วพอถึงจุดที่เขาเริ่มคิดจะออกมา มันก็สายเกินไปแล้วค่ะ เพราะบทสวดนั่นน่ะ มันไม่ได้สวดเพื่อส่งวิญญาณไปสู่สุคติ แต่มันเหมือนการเรียกคนใหม่เข้ามาแทนที่
แล้วสุดท้ายโลงศพก็ไม่เคยว่างเลยถึงจริง เพราะมันมีใครบางคนที่พร้อมจะถูกวางไว้ข้างในเสมอ แม้จะไม่มีศพ แต่ความเงียบความว่างเปล่า มันก็หลอกหลอนยิ่งกว่าผีตัวเป็นๆ
เอาจริง ๆ ฝนรู้สึกว่า เรื่องนี้มันมีทั้งความลึกลับทางศาสนา ความเชื่อพื้นบ้าน แล้วก็ผสมกับความรู้สึกผิด ความกลัว และคำถามเชิงศีลธรรมลึกๆด้วย มันเลยหลอนแบบจิตๆ ไม่ใช่หลอนเพราะเสียงตุ้งแช่
หลอนแบบค่อยๆ ซึมเข้าหัว แล้วพอจบเรื่องเราจะไม่มั่นใจเลยว่า เรารอดจากวังวนนี้แล้วจริง ๆ หรือเปล่า หรือเราก็แค่กลายเป็นคนถัดไปที่จะถูกสวดให้ โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ เพราะตอนจบของเรื่องนี้ก็ยังคงคำถามไว้ว่า เสียงสวดที่วนซ้ำไม่มีวันหยุดนั่น มันเริ่มต้นเมื่อไหร่ แล้วจะจบลงได้อย่างไร
ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากรู้ว่าเรื่องเต็มเป็นยังไงหลอนแค่ไหน หักมุมตรงไหน อย่าลืมกดฟังเรื่องเล่าเต็มๆได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ช่องเสียงกระซิบของวิญญาณของเราด้วยนะ
จะได้ไม่พลาดเรื่องหลอนๆแบบนี้อีกนะครับ
วันนี้ขอตัวไปสวดวนก่อนครับ เผื่อผีจะเมตตาไม่มานั่งฟังด้วยอีกคน
ฝนว่าสวดไปก็เท่านั้นนะถ้าเขาอยู่แล้วนะ ขอบคุณทุกคนที่ฟังครับ แล้วพบกันในเรื่องหลอนๆครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ